สังขยาฟักทอง เนื้อเนียนนุ่มไม่มีแป้ง ใช้ไข่เป็นส่วนผสมหลักค่ะ ไปดูกันเลย ส่วนผสมสำหรับการทำสังขยาฟักทองนะคะ อย่างแรกเลยเราก็ต้องเลือกฟักทองมาก่อนค่ะ ฟักทองที่ใช้วันนี้เป็นฟักทองไทยนะคะ ก็เลือกผลขนาดกลางค่ะจริงๆแล้วอาจจะลูกเล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้นะคะ วิธีเลือกก็เลือกฟักทองที่มีร่องของตัวผิวฟักทองอะค่ะร่องลึกๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเจินจะเลือกโดยการเหมือนสมมุติว่าเราเอาเล็บจิกลงไปตรงก้นของฟักทองตรงนี้ค่ะ ถ้าเราจิกไปแล้วมันกดไม่ค่อยลงอะค่ะ ส่วนใหญ่มันจะแก่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ต้องมีไข่ค่ะ วันนี้เจินใช้เป็นไข่ไก่นะคะ เนื้อสังขยาที่ได้มันก็จะนุ่มเนียนกว่าการใช้ไข่เป็ดค่ะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ เป็นตัวช่วยตัดรสเค็มค่ะ จากนั้นก็ต้องมีกะทิค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ เอาไว้ช่วยดับกลิ่นคาวของไข่ มีแค่นี้เองค่ะวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราไปดูวิธีการเตรียมฟักทองกันก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มเตรียมฟักทองนะคะ โดยการที่เราจะคว้านตรงขั้วฟักทองเปิดเป็นฝาออกมาก่อนนะคะ ฟักทองของเจินวันนี้จะเห็นว่ามันมีทั้งหมด 5 แฉกนะคะ เพราะฉะนั้นเจินก็จะคว้านเป็นรูป 5 แฉกตามขั้วของฟักทองเลยนะคะ วิธีการก็คือให้ใช้มีดปลายแหลมแบบนี้ที่มีขนาดเล็กค่ะ เจาะลงไปนะคะ เจาะลงไปแบบนี้เลย นี่ได้แฉกที่1นะคะ เจาะแฉกที่2เส้นตรงนี้นะคะ อย่าเจาะลึกมากนะคะ เดี๋ยวทะลุลงไปที่ก้นฟักทองค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆดึงออกมานะคะ เราจะได้ฝาแบบนี้ออกมานะคะ ตัวฝาตัวนี้ก็เดี๋ยวตัดตรงเนื้อที่เป็นส่วนไส้ที่เป็นเม็ดตรงนี้คว้านออกนะคะ ใช้ช้อนที่เป็นช้อนสั้นแบบนี้ค่ะ คว้านเม็ดออก ทิ้งไปนะคะเราก็จะได้ฝาแบบนี้ ส่วนข้างในลูกฟักทองค่ะ เราก็จะใช้ช้อนคว้านเม็ดออกให้หมดเลยนะคะ อันนี้คือเจินคว้านฟักทองออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเห็นว่าส่วนที่คว้านออกมาได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ ให้เราเอาเยื่อตรงนี้ที่เป็นเยื่อนิ่มๆตรงนี้เอาออกมาให้หมดด้วยนะคะ เวลาเรานึ่งฟักทองแล้วฟักทองสังขยาของเราเนี่ยเนื้อถึงจะเนียนสวยแล้วก็ไม่เละค่ะ ข้างในของฟักทองก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวนำไปล้างทำความสะอาดอีกรอบนึงนะคะ เราก็ค่อยมาใส่สังขยาค่ะ ลูกฟักทองนะคะ หลังจากที่เรานำไปล้างมาแล้วนะคะ ให้ใช้ผ้าสะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ รวมถึงเช็ดด้านในลูกฟักทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาเราทำสังขยาแล้วเราจะเอามาเทใส่ในนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปเตรียมส่วนของสังขยากันเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนของการเตรียมเนื้อสังขยากันนะคะ วันนี้จันจะใช้เป็นไข่ไก่นะคะ 9 ฟองค่ะ ไข่จะเยอะนิดนึงนะคะในสูตรนี้เนื่องจากว่าเราไม่ได้ใช้แป้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ไข่เป็นตัวให้การเซ็ตตัวค่ะทำให้เป็นเนื้อสังขยาเฟิร์มขึ้นมานะคะ เราก็จะตอกไข่ทั้งหมดใส่ลงไปในชามผสมค่ะ มีไข่9ฟองนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวค่ะ น้ำตาลมะพร้าวบางทีเวลาเราซื้อมันจะเป็นก้อนแข็งๆนะคะ ให้เราพยายามบีบให้เขาเป็นเศษเล็กๆนะคะ จะได้ละลายง่ายค่ะ ใส่ลงไปรวมกับไข่ แล้วก็เกลือนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเอาใบเตยนะคะ ไปขยำกับไข่กับน้ำตาลนะคะ ขยำไปแบบนี้เลยค่ะ บี้จนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ การคั้นใบเตยกับไข่แบบนี้นะคะ จะเป็นการช่วยดับกลิ่นคาวไข่ค่ะ เราเอาใบเตยไปขยำแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะเติมกะทิตามลงไปค่ะ แล้วก็ขยำต่อนะคะ ตอนนี้เราก็ขยำมาสักพักแล้วนะคะ จนจับดูเนี่ยรู้สึกว่าน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ ใบเตยก็ช้ำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกรองส่วนผสมนี้ด้วยผ้าขาวบางค่ะ แล้วถึงจะนำไปใส่ในลูกฟักทองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เรากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ทีนี้นะคะให้รวบผ้าขาวบางขึ้นมานะคะ เพื่อกรองแล้วก็คั้นนะคะ เดี๋ยวจนจะเทน้ำสังขยาที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปในลูกฟักทองของเรานะคะ ใส่จนเต็มค่ะ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ใส่ไว้แค่นี้ ส่วนตัวฝาเนี่ยค่ะ นึ่งแยกไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาตกแต่งตอนที่เสิร์ฟกันค่ะ ตอนนี้นะคะจะนึ่งฟักทองมาประมาณ 50 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันค่ะ เปิดซึ้งขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าตัวสังขยาฟูขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้เราลองเอามีดจิ้มลงไปที่เนื้อฟักทองเบาๆ ถ้าเกิดว่าเขาสามารถจิ้มทะลุได้ง่ายๆแบบนี้คือฟักทองสุกแล้วนะคะ เวลาที่เราจะนำมาหั่นนะคะ ให้เราพักให้เขาเย็นลงสักนิดนึงนะคะ สังขยาฟักทองเวลาหั่นออกมาจะได้เนื้อเนียนสวยค่ะ ก็หั่นตรงลงไปธรรมดานะคะ เอาชิ้นประมาณนี้เนาะ ว้าว เนื้อเนียนมาก การนึ่งฟักทองนะคะ เราต้องนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ถ้าเรานึ่งไฟแรงนะคะ เนื้อสังขยาจะไม่ได้เนียนแบบนี้นะคะ มันจะเป็นฟูๆ เป็นแบบมีฟองอากาศเยอะค่ะ แบบนี้คือเนียนดีนะคะ ลูกนี้จนใช้เวลานึ่งประมาณ 50 นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูสังขยาฟักทองของเราค่ะ วันนี้นะคะเจินทำเนื้อสังขยาใช้การเซตตัวด้วยไข่ทั้งหมดเลยนะคะ เจินก็เลยไม่ได้ใส่แป้งเป็นส่วนผสมเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ healthy ด้วยนะคะ หวานน้อย แล้วก็เนื้อฟักทองนะคะหนึบกำลังดีค่ะ บวกกับตัวสังขยานะคะ ที่เซตตัวด้วยไข่นะคะ texture คล้ายๆพุดดิ้งเลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเราค่ะ คลิปหน้าเจินจะพาไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ